เราเองทุกคนต่างคนต่างก็มีบาป และเวลาจะตายได้เจ้าบาปกับบุญทั้งสองประการมาชิงกันเข้าสนองใจ หมายความว่าถ้าเรานึกถึงบาปบาปจะเกาะติด ไม่ยอมปล่อย มันจะดึงลงอบายภูมิ ถ้าเรานึกถึงบุญก่อนบุญก็จะเกาะติดบาปเข้าไม่ได้เหมือนกัน ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าอีกอย่างหนึ่งก็เข้าไม่ได้ พระวิธีป้องกันก็มีว่าตามที่พระเจ้าทรงสอน ท่านบอกขึ้นชื่อว่าความชั่วหรือบาปที่ทำมาแล้วในกาลก่อนอย่าตามนึกถึง ปล่อยทิ้งมันไปเลย คิดอย่างเดียวเราเคยทำบุญอะไรบ้าง นะ อย่างเคยใส่บาตร เคยบูชาพระ เคยสวดมนต์เคยฟังเทศน์อย่างเคยให้ทานอย่างนี้เป็นต้น ตามนึกถึงไว้โดยเฉพาะ จิตมันก็จะมีอารมณ์ชินเฉพาะบุญ มันก็จะห่างเหินเรื่องบาปแต่ในทั้งๆที่รู้ว่าบาปมันเป็นของไม่ดี เราคิดว่าจะไม่ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศีลห้า เราคิดว่าจะไม่ละเมิดบางทีก็เผลอไปละเมิดเข้า เมื่อละเมิดเขาแล้วก็ตกใจเมื่อตกใจก็ทิ้งมันใหม่ ไม่ตามนึกถึงมันนึกถึงบุญต่อไป วิธีที่พระเจ้าทรงแนะนำง่ายๆนึกถึงบุญคือว่าให้ภาวนาที่พุทธานุสติกรรมฐาน ที่ใช้คำว่าพุทโธ แต่ว่าคำภาวนานี้อย่างใดก็ได้นะ ขณะที่ก่อนที่เราจะภาวนาถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน เพราะว่าคำสอนทั้งหมดเป็นของพระพุทธเจ้า จะภาวนาพุทโธก็ได้สัมมาอรหังไรอิติสุคโตก็ได้หรือนามะปะทะก็ได้ตามใจชอบ แต่จิตของเราก่อนจะภาวนาน้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ เวลานั้นเชื่อเป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงพระเจ้าเป็นอารมณ์ ในการที่พระเจ้าแนะนำให้ทุกคนนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีกำลังสูงมาก ปุญญาธิการมาก แม้แต่คนที่มีบาปมากๆแค่นึกถึงพระองค์อย่างเดียวโดยไม่มีความเคารพมาก่อน ก็ยังสามารถปณิพพานได้